ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีเศรษฐีพระพรบวรพิเศษอริเรกเตโชชัยมังคลาดิเรกอริสวัสดี ไม่ตีจงมีเจเท่าพญาเสนาและอำมาตย์ข้า จากชกุมารให้อยู่สุขสำราญตับต่อเท่าภริยา ทั้งหมดตายลูกเต้าขอให้ เจ้าได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่กว่าคนทั้งหลาย ยิ่งสบายเลิศลำลำเลิศป่าแก้วเกิดกลางห้องฟังมีคนเล็กไปน้อยอายุร้อยจากที่วัน ขอให้เจ้ามีอายุยืนยาวก็หน่อยขอให้เจ้าได้หอดหอยกลัวขวบเน่านาน ฝูงหมูสัตว์ตัวมันจะได้มาเบียดลงได้ขอให้พระเจนไทยขัดช่องโสรยาน ลงมาจงขวัญหลานเจ้าให้สูงลงมาจงขวัญหลานเจ้าให้กว้างสีสีมณีแม่นมือดี สีสีมณีแม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งปวดเจียก่อนผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งปวดแกนพระดวงพระจันทร์ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขากระบวงไกลลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่ากาสุนตะวันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวงห้ามเดือนเจ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสาจีลูกสาวพญาแทนพญาปกปักป่าวันนี้มันมือจะงาหมอเท่าว่ามือแข็งวันนี้ วันนี้เทอมุตตมโชคสิทธิโยของอุตตมังคลาเพิ่นจึงได้อาราธนาอาจารย์ผู้ฉลาดมานั่งอาจคุณขวัญ ขึ้นเสมอจอมภาษาคุณขวัญขึ้นเสมอข้าสีจันทร์มือนี้แม่นมือสั่นวันนี้แม่นวันดี วันนี้เทอมุตตมโชคโตนี้หากแม่นโตแม่จันขันหากไม่ดีแม่นขันไม่แก้วกุดนางตกแต่แล้วจึงให้คอยคุณขวัญ วันนี้เป็นวันดีคอยจะสู้ขวัญเจ้า ท่านรองผู้การสุภาพรอภัย สู้ขวัญแก้วเกิดผู้กลางเมืองบุญเมืองงามยิ่งย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลาง ทั้งสาวงามและโถเจทั้งพ่อแม่และลูกเต้านารีทั้งเศรษฐีและถ้วยข้าพอมาตัวนาพ่อหมู่ชาวเมือง บุญเมืองงามเลือดฟ้าจนจีพ่อมา แล้วเอิ้นหาเขาขวัญว่ามาเยอะขวัญเอ้ย มาประดับความพร้อมเถ่าแก่มานั่งล้อมย่อมอยู่สลอนมัดแนวทอนี้บ่มีแล้วก็ย่อผ้าขวัญเกินมันก็บ่มีใดขอแต่พระแก่ไทยผู้เจ้ามีบุญ มาสวยคุณสวยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อข่อยจะเชิญเอาขวัญเจ้าอยู่มัดฟ้าผู้อยู่คำไฟเหนือ มาสวยคุณสวยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อข่อยจะเชิญเอาขวัญนาง คำเฟือผู้อยู่คำไฟใจมาสวยคุณสวยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อข่อยจะเชิญขวัญนางเอกไข่ผู้อยู่หออาสนะคำมาสวยคุณสวยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อสิบหมอสะดำลุกมาแต่ผู้ป้าน้อยมาสวยคุณสวยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อ สามสิบหมอน้อยลุกมาแต่เมืองหลวงมาสวยคุณสวยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อสี่สิบหมอลุกมาแต่เมืองฟ้ามาสวยคุณสวยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อห้าสิบหมอกาลุกมาแต่ผู้ผาหง มาสวยคุณสวยย่อขวัญหลานเจ้าเด้อหมอนี่แม่นหมอกระจาคาถานี่แม่นคาถาตั้งแต่เขาหมอเถาว่า หมอเฒ่าแก่โบราณเจ็ดใบย่อเพิ่นมาหมุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูณเพิ่นมาหมุนเจ้าแล้วน้ำเก้าแก้วออกตัวเย็นเย็น ก็หากเป็นแท้ดีดีเหมือนกระสีอยู่ฟ้าฟ้ามีข่อยขาหลงหลายมัวควายลายขับคอช้างเมื่อออกเมืองนั้น คำตันแก้ววิเศษนอแก้วเกิดกลางเมืองคำเหลืองไม่ผู้ใส่สีไว้บนเจียนหนาคนเจกันนั่นแม่นเผาระมัง คนหันนั่นแม่นเท่าสังคีผิดมาแก้วควรเขาผู้ควรว่ามาเด้อควรเอ้ย สองลูกสองยาทางออกมาจากพระพี่เป็นนามของใจวันนี้ในรังในรังมาจากที่อากาศ หน้ารักษาอนุรักษ์ในน้องในเป็นสุน้องท้องน้องเด่นของเขตเพื่อออกขัน ก็ต้องน้องเด้อ ไปที่ พุทธนั่งธรรมะนั่งสังฆนั่งเด้อเป็นของมันแกน ใส่เป็นแหวนสาวน้อยน้องถึงมาต้องศึกษาป่าไปเลยในมุสตุผู้ใดกับนายเกียน แก่เวียนเจ็บปวดท้องห้องข้างโลหิตจางเป็นของแข็งเป็นแรงเจ็บแขนเจ็บขา นำผ้าไผ่ใส่ไข่กระเทียมไข่แข็งว่าลูกมาต่อเป็นไข่ศาสตร์นำน้ำสัตว์ผู้เจริญไป พอจะไล่อุบัติเหตุทุกเป็นทุกปีหลีสุรีหลีข้ามเป็นเป็นเพื่อทุกเรื่องหลีข้ามทั้งมวล แต่ว่าในเราเจ้าที่นางมุนีสินใจมียานเสียบในป่าเรื่องติดตาคุณหายมีใจเกลือ ว่าเสือได้ภาพอันออกลงเนื้อสีของสงฆ์เป็นน้อย เสียไปคอยคอยคอยก็หายที่หลายก็หายก็จะสูงอายุในคนถูกทั้งหมดก็หายมิดผู้อาสอนเป็นกิจในวันน้องมุสักเท่าตรงการสั่งงานแก่โดยทางวิกันเหลือเอาไปบ้านเสือลงทั้งเนี่ยการแข่งน้ำแก่จอบใจวิเศษพระพุทธเจ้าคาถา เป็นวิชาของเรียนเลยลำกล่าวนั่งทำแห่งทำพระพุทธการผู้พระองค์ท่านคนเด้อที่มาลงในเป็นอยู่ที่แห้ง อาบน้ำเล่นหายโศกหายเศร้าหายน้ำเศร้าหายของหายเข็ม อาบน้ำเล่นเย็นดีสุดท้ายน้ำจะเป็นน้ำเรื่องนี้ไปยิงเป็นพระพุทธเจ้าทุกข์เป็นน้ำมันนี้เป็นน้ำของพญาอินทร์ ลงมาขายโขกที่เป็นถือผู้ใดเป็นคนถูกผู้มีเงินหลายก็ขอเป็นเศรษฐีเด้อ ที่เป็นถือคนมีขอมีเงินหลายมีเงินมีหน้าตาเสียชื่อมั่งคั่งที่เป็นถือผู้บ้านขอเป็นกำนันที่เป็นถือราชการท่านผอท่านตาก็ขอมีเงินเดือนหลายแสนเออนี่อยู่วันนะสุขภาระพุทธัสสะธรรมสาสังฆสาเทระสาขอทุกท่านคนคนนี้คนนี้เด้อที่อยู่วัดโนสุขพลังต่อพลังเธอนะสาธุ